ไม่มีใครชอบความเสียใจหรอก ลึกๆแล้วเราต่างอยากมีคาถาพิเศษ ที่ทำให้เราไม่ต้องพบเจอกับความเสียใจด้วยกันทั้งนั้น เพราะการที่เราเสียใจ แปลว่าเราต้องพบเจอกับความผิดหวัง และความผิดหวัง แปลว่าความปรารถนาของเราไม่กลายเป็นจริง ความปรารถนาคือความอยากที่แรงกล้า คนเราทุกคนมีความอยากติดตัวกันมาทั้งนั้น อยากมาก อยากน้อยแตกต่างกันไป เคยมีคนบอกว่า ถ้าเราไม่มีความอยาก ถ้าเราไม่มีความปรารถนาใดๆ เราจะไม่ต้องพบเจอกับความเสียใจ แต่ใช่ไหมว่า ความอยากความปรารถนานั้น ก็เป็นสิ่งที่มีด้านดีในตัวของมันเองอยู่ และชีวิตที่ปราศจากความปรารถนาใดๆ ก็เท่ากับชีวิตที่แล้งไร้ซึ่งแรงบันดาลใจ มีแต่เพิ่มความห่อเหี่ยว และบั่นทอนความรู้สึกของชีวิต สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่การหยุดความอยาก และระงับความปรารถนา หากแต่คือความเข้าใจต่างหาก เป็นความเข้าใจว่า ความผิดหวัง ความเสียใจ เป็นธรรมดาของชีวิต เป็นธรรมดา เหมือนมีกลางวัน มีกลางคืน หากเปรียบชีวิตเป็นช่วงเวลา เราอาจเปรียบความเสียใจเป็นกลางคืน ที่หมุนวนมาหาเราอยู่เสมอ แต่อย่าลืมว่า กลางคืนไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เดี๋ยวกลางวันก็จะหมุนวนกลับมาอีกครั้ง เหมือนที่ความเสียใจไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด เดี๋ยวความสุขใจก็จะวนมาหาเรา การมองให้เห็นความเสียใจ ความสุขใจ เป็นธรรมดาอย่างหนึ่งของชีวิต แม้ไม่ทำให้เราเสียใจน้อยลง แต่จะทำให้เราอยู่กับความเสียใจนั้นอย่าง